สี่ประตูเท่ากันนะฮะ
ธีรศิลป์ครับ
อ่าธีรศิลป์แดงดาครับ อ้าว
ยังไงครับ ให้สองคนเลยครับ
ครับ ให้สองคนจากไทย
อืม ดาวซัลโวร่วมครับ
โอ้ครับ
<laughs>
คนที่มอบก็คือลิมเกียทองนะครับ
ใช่ครับ
รองประธานสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเนี่ยนะครับ
<laughs> คือชนาธิปก็ให้เกียรติรุ่นพี่นะครับธีรศิลป์แดงดา
เป็นผู้รับไม่ต้องมีเกณฑ์ก็ได้นะครับ <laughs> เพราะสี่ลูกนะครับ ทั้งสองคน
<laughs>
เช็คหนึ่งหมื่นเหรียญสหรัฐนะครับเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
สามแสนสามหมื่นบาท ต่อไปก็เป็น สองหมื่นห้าพัน สองพันห้าร้อยเหรียญสหรัฐนะทางฝ่ายจัด
สองพันห้าร้อยเหรียญสหรัฐครับ
แจ้งข้อมูลมาว่า หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ
คือตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งหมื่นนะครับแต่ว่าอาจจะ ไปหารคนอื่นด้วยหรือเปล่า
รางวัล รางวัลจะเท่ากับทางด้านผู้เล่นผู้ทรงคุณค่าซึ่งได้
อืม
หนึ่งหมื่น เหรียญที่สหรัฐเหมือนกันนะครับ
ครับ
สี่ลูกนะครับ